สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ วันอาทิตย์ที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เที่ยงตรงครับ สิบสองนาฬิกา หลายคนหลายท่านกำลังรับประทานอาหารขอให้รับประทานอาหารอร่อยนะครับช่องตองพรพรหมเล่าสามเรื่องให้ฟังครับวันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่านะครับสำหรับท่านใดที่ยังมีเงิน เหลืออยู่ในบัตรนะครับ เงินเหลือเนี่ยหมายถึงเงิน วงเงินที่กดเงินสดได้นะครับ ส่วนวงเงินอื่นๆที่เป็นวงเงินที่กดเงินสดไม่ได้นั้น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีมานานแล้วนะครับ นับตั้งแต่เขา ไปใช้สิทธิ์ใหม่ทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมหรือว่าบัตรเก่านั้นก็ไม่มีเงินเข้าแล้วในส่วนของวงเงินอื่นๆแต่วงเงินกดเงินสดเนี่ย ยังมีเหลืออยู่ในนั้นใครที่ยังไม่ได้กดออกใครที่ยังไม่ได้นำไปใช้นะครับมันยังเหลืออยู่ในบัตรเก่า ทีนี้ก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปให้ดูว่า สามารถโอนเงินจาก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเดิมเนี่ย ไปเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของเราเองก็ได้ของญาติก็ได้อันนั้นมันเป็นคลิปเก่าเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วนะครับอันนี้แหละครับ เรื่องที่หนึ่งเรากำลังเล่าให้ฟังอยู่ขณะนี้อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ มันเป็นคลิปเก่าเมื่อหลายเดือนก่อนแต่ปัจจุบันไม่สามารถโอนเงินได้แล้วนะครับ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเป็นต้นมานะครับ ถ้าเราจะเอาบัตร สวัสดิการรัฐใบเก่าไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วโอนเงินวงเงินกดเงินสดที่มีในบัตรมาเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของเราก็ดีไปเข้าบัญชีธนาคารของญาติก็ดีแล้วไปขอกันคืนทำนองนี้นะครับ หนึ่งเมษายนสองห้าหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันทำไม่ได้ โอนไม่ได้แล้วนะครับ แต่เมื่อก่อนนี่ก่อนเดือนเมษายนยังโอนได้คลิปที่เราทำครั้งก่อนมันก็ราวๆเดือนกุมภาพันธ์มีนาเราทำ คลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่าใครที่มีวงเงินกดเงินสดแต่มันไม่ถึงร้อยมันกดทางตู้ เอ ที เอ็ม กดเป็นเงินออกมาไม่ได้มันไม่ถึงร้อยนะเงินต่ำกว่าร้อยเนี่ยเอาไปโอน เข้ากรุงไทยก็ได้บัญชีตัวเองกรุงไทยบัญชีญาติทำนองนี้อันนั้นเป็นคลิปเก่านานแล้วนะครับซึ่ง ตอนนั้นเขายังไม่ยกเลิก แต่ว่าหนึ่งเมษายนสองห้าหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนเงินจากบัตรเป็นวงเงินกดเงินสดโอนไปเข้าบัญชีกรุงไทยโอนไม่ได้แล้วนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ การดูคลิปก็ต้องดูวันเดือนปีที่เขาเผยแพร่คลิปด้วยนะครับว่าคลิปไหนเก่าคลิปไหนใหม่นะครับเพราะว่าคลิปเวลาเราลงคลิปไปแล้ว มันเป็นคลิปของทุกช่อง YouTube นะครับไม่ใช่เฉพาะของเรา คลิปที่เผยแพร่ไปแล้วในระบบ YouTube มันจะอยู่ในระบบ YouTube ตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปห้าปีสิบปีสามปีที่แล้วนะครับหรือคลิปเพิ่งทำวันนี้ ใหม่ๆมันก็อยู่ในนี้แหละใครใครก็สามารถเห็นคลิปได้แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าคลิปไหนเป็นคลิปใหม่หรือคลิปเก่า ให้กดดูที่ใต้คลิปนะครับมันจะมีชื่อคลิปแล้วก็มีตัวหนังสือคำว่าเพิ่มเติมให้เอามือไปกดตัวหนังสือคำว่าเพิ่มเติมที่อยู่ใต้คลิปนั่นแหละครับ มันก็จะมี วันเดือนปีที่ โชว์ อยู่ในนั้นเป็นวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปนะครับ กดดูครั้งไหนวันไหนมันก็จะวันเดือนปีเดิมมาแหละอันนั้นคือวันเดือนปีที่มีการเผยแพร่คลิปขึ้นไปในระบบ YouTube นะครับ หวังว่าคงจะดูคลิปไหนใหม่คลิปไหนเก่าเป็นนะครับเรื่องที่หนึ่งแจ้งให้ทราบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถโอนเงินออกจากบัตรไปเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยได้เหมือนเดิมแล้วนับตั้งแต่หนึ่งเมษายนหกหกเป็นต้นไปนะครับเอาเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับ ผู้ใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่หรือไม่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ถ้าท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าและยังมีวงเงินกดเงินสดเหลืออยู่ในบัตรนะครับ เงินนี้ยังใช้ได้นะครับ ถ้ามีวงเงินพอร้อยพอสองร้อยพอสามร้อยพอสี่ร้อยพอพันทำนองนี้ สามารถกด เอาเงินสดออกมาได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะครับ ภายในไม่เกินยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ หลังยี่สิบเจ็ดกันยายนใครยังมีเงินเก่าเหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับฟังครับ หลังยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับทีนี้ ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าและเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยเขาจะโอนเงินจากบัตรเก่าไปเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ให้ท่านนะครับ ก็คือเป็นการดีมากคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าแต่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และท่านยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วและมีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนเงินอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ให้กับท่านสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์รอบใหม่นะครับ หลังยี่สิบเจ็ดกันยายนเขาจะมีการโอนให้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สอง เรื่องที่สองเหมือนกันนะครับ คนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าและมีวงเงินเหลือ วงเงินกดเงินสดเหลือในบัตร หลังยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับกลุ่มนี้จะไม่ได้เงินคืนก็คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าแต่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เงินอยู่ในบัตรเก่าเป็นวงเงินกดเงินสดนั้นหลังยี่สิบเจ็ดกันยายนจะมีการดึงคืนไปกรมบัญชีกลางแล้วกรมบัญชีกลางก็จะโอนคืนไปยัง กองทุนประชารัฐสวัสดิการฐานรากเพื่อสิทธิเศรษฐกิจและสังคมต่อไปพูดง่ายๆว่าเงินจะคืนรัฐนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สามวันนี้ครับ ผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ใครยืนยันตัวตนภายในไม่เกินยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก็คือกลุ่มที่ได้ใช้สิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วนะครับและก็เป็นผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการแปดร้อยทุกเดือนนะครับ เดือนนี้เดือนสิงหาคมนะครับ เงินสองร้อยบาทเงินเพิ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์วันที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกนะครับ ใครไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เงินสองร้อยบาทเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนี้ ก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการแปดร้อยทุกเดือน เดือนนี้กรมบัญชีกลางโอนเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ สองร้อยบาทโอนวันที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกครับนี่ก็คือสามเรื่องที่เล่าให้ฟัง ช่วงกลางวันช่วงรับประทานอาหารกลางวันวันนี้เที่ยงนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ